คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ควรใช้จักรยานในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรจูงมือพ่อมือแม่มาดูด้วยกันเลยนะจ๊ะ โอเคครับก็กราบสวัสดีด้วยนะครับอ่ะวันนี้ก็อยู่ในฟอร์จูนเมาส์อีกแล้วนะ หนูโชคลาภในค่าย พี จี นะทุกคนนะอ่ะก็ขอให้ปังๆเฮงๆหน่อยละกันนะครับผมวันนี้นะอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับอ่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียในการทำคลิปด้วยนะครับอ่ะวันนี้ก็พกทุนมาที่ สองหมื่น บาทนะครับ มาดูกันว่าจะได้กำไรสักเท่าไหร่นะทุกคนนะอ่ะก็ภาวนาให้มันได้แล้วกันนะทุกคนนะมา
Okay.
วันนี้ขอปรับ bet ไปที่สองร้อยก่อนละกันนะทุกคนนะ เออสองร้อยห้าสิบมันแพงไปนะทุกคน ไปฮะไปที่สองร้อยบาท โอ้โหไม้แรกมาก็ไม่ได้อะไรแล้วนะทุกคนนะ โอ้โหไม้สองได้โซ่ไม้อีกสองร้อยบาทก็ถือว่าโอเคอยู่นะ มาจังหวะนี้ยังไงต่อครับ โอ้โหอักษรจีนก็ไม่มา ประทัดก็ไม่มา อะไรก็ไม่มาสักอย่างนะทุกคนนะ อ่ะยังไงส้มก็ไม่มาว่ะเฮ้ยอักษรจีนมาหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โหมาแต่ส้มอ่ะเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหส้มมาอีกหนึ่งอันนะอ่ะก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมอ่ะอักษรจีนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่ะมาหรือโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่ามาดูกันโอ้โหส้มมาอีกแล้วนะทุกคนนะอ่ะก็ขอให้มันได้เฮงๆแล้วกันนะครับผมอ่ะยังไงฮะส้มมาได้อยู่ โอ้โห ชายน้อยแท้โอ้ยอะไรกันครับเนี่ยนะฮะ โอ้โห อะไรครับอะไรครับเนี่ยโอ้โหอักษรจีนก็ไม่จ่าย อุ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหวายมาก็ไม่จ่ายเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย โอ้ยเนาะนี่ไงวายมาก็ไม่จ่ายอีกแล้วยังไงฮะ โอ้ยเนาะ ยังไงครับ โอ้ อะไรครับประทัดมาเฉย มาเฉยประทัด โอ้ยเนาะไม่ยอมจ่ายสักทีโอ้เฮ้ย นะฮะ มาปรับเปลี่ยนไปที่สองร้อยห้าสิบบาทไปแปดสิบหมุนนะครับทุกคน อ่ะ
Okay.
ส้มมาหรือเปล่าส้มโอ้โหไม่มาส้ม ส้ม ส้มส้ม โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยอักษรจีนมาเฉย อักษรจีนมาเฉย ห้าพันครับโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย วายมาก็ไม่จ่ายเฮ้ย อุ้ยอะไรกันครับเนี่ยโดดมายังไงส้มมาหรือเปล่าส้มมาหรือเปล่าโอ้โห เอาเรื่องจัดๆนะส้มส้มมาหรือเปล่ายังไงฮะ ประตูยังไงฮะ โอ้โห ประทัดมาก็ไม่จ่ายวะเฮ้ย ส้มมาแล้วขอส้มหน่อยได้หรือเปล่า ยังไงฮะถุงมาหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยครับถุงมาจังหวะนี้ได้เท่าไหร่จังหวะนี้ได้เท่าไหร่ครับผมจังหวะนี้ได้เท่าไหร่เอ่ยเจ็ดพันห้าเองเหรอโอ้โหจ่ายน้อยแท้นะทุกคนนะอ่ะโอ้โห บทจะจ่ายก็จ่ายนะบทไม่จ่ายก็คือไม่จ่ายเลยนะทุกคนนะอ่ะไปต่อครับยังไง โอ้โหว่างเปล่าว่างเปล่าอุ้ยไหลยับฮะ ไม่ได้กำไรเลยเว้ย มาคืนทุนหรือเปล่าดอกนี้ห้าพันบาท ได้อยู่นะจังหวะนี้ได้อยู่ฮะ มาดูฮะส้มโอ้โหถุงมาเฉยว่ะทุกคน พันห้านะ อ่ะก็ถือว่าโอเคอยู่พันเจ็ดห้าสิบบาทนะทุกคนนะ เออไม่น้อยหน้าเลยทีเดียวนะครับผม ไปไปต่อ ถั่วยังไงวายก็ไม่จ่ายเออเจริญละพ่อคุณเอ้ยนะ มา โอ้โหอักษรจีนอะไรครับ ส้มมาเออดีเว้ย โอ้โห สุดจริงฮะ โอ้ยวายก็ไม่มีเว้ยยังไงจ่ายได้เท่าไหร่ จ่ายได้เท่าไหร่ตรงนี้ห้าพันเองโอ้โห จ่ายน้อยไปเนาะ มา ตอนนี้ก็ได้กำไรมาอยู่สี่พันแล้วนะทุกคนนะ ยังไงครับ โอ้โหดอกนี้ฮะ รวมยอดมัดเข้ามาครับหกพันห้าฮะ โอ้โห สุดยอดไปเลยเว้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย อืม นะไปแปดสิบหมุนนะทุกคน โอ้วันนี้อารมณ์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะทุกคนนะ เออได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยสบายเว้ยทุกคน ได้มาสองหมื่นห้าว่ะเฮ้ยอร่อยเลยฮะหวานเจี๊ยบเลยนะ วันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะทุกคนนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบาย